มาดูเรื่องราวเกือบขิตใครจะคิดว่านั่งอยู่เกาะกลางถนนนะ ก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรปรากฏรถกระบะเสียหลักมาจากไหนไม่รู้ดีมาหยุดเกือบถึงอยู่แล้วเชียวไปดูภาพกันหน่อยครับ
โอ้โฮ
ขออนุญาตถอนคำพูดคำว่าเกือบถึ
จริงๆถึงแล้ว
งแล้ว คือ โอ้ยหนู ที่มีเป็นล้าน เลือกสังสรรค์กันอยู่ตรงเกาะกลางถนน
ค่ะ
ไปทำอะไรกันลูกเอ้ย เนี่ย เห็นไหมพี่กระบะเขาเลยจัดให้เป็นอุทาหรณ์ว่า ไปสังสรรค์กันตรงอื่นลูกจับกลุ่มคุยกันตรงอื่นเกาะกลางถนนไม่ใช่ที่ปลอดภัยของคุณหมายังวิ่งเลยนี่ วัยรุ่น4คน วิ่งหนีตาย รถกระบะคันนี้เสียหลักพุ่งขึ้นเกาะกลางชนเสาไฟฟ้าหักแล้วกระเด็นไปหยุดตรงนี้ ก่อนถึงสี่แยกป้อมตำรวจนายังกลักที่อำเภอเทพสถิตชัยภูมิเคราะห์ดีโดนแต่ของไม่โดนคน คนขับรถกระบะชื่อนายกลวัฒน์อายุ29ปีเจ็บเล็กน้อย สอบถามชาวบ้านบอกไอ้กระบะคันนี้ขับแซงหน้าเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วก็มาเกิดเหตุตรงนี้แหละก่อนจะแบบปีนขึ้นเกาะกลางถนนแบบนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะหลับในหรือเปล่าเพราะดูลักษณะแล้วมันเหมือนฉลับขอเตือนทุกคนอย่าชะล่าใจเห็นถนนโล่งไม่มีรถอย่าพากันไปนั่งเล่นบนเกาะกลาง เขาก็ไม่ไปนั่งเล่นกับบนเกาะกลางอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ไอ้กลุ่มนี้สิ
อืม
ถูกไหมเพราะว่าคุณไม่ได้จอดรถไว้มอเตอร์ไซค์คุณไม่ได้จอดริมถนนนะคุณจอดริมเกาะกลางเดี๋ยวถ้าย้อนกลับไปดูเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง เนี่ยมอเตอร์ไซค์เองก็ไปจอดอยู่ตรงริมเกาะกลางอ่ะ ก็สังเวยไป จะสงสารก็สงสารไม่เต็มปากเพราะเกาะกลางถนนมันก็ไม่ใช่ที่ที่เองจะไปนั่งจับกลุ่มคุยกัน
ค่ะ
เนาะมาริมทางหน่อยก็ได้ลูกเอ้ยจะได้ปลอดภัยนะครับ เอาไปดูอีกเหตุการณ์ก็รถกระบะเหมือนกันอันนี้เสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทางมีผู้โดยสารติดอยู่ข้างใน5คนแต่จริงๆรถคันนี้มาคันเนี่ย7คน แต่ปรากฏว่าตัวคนขับคือคุณเอกอายุ31ปีกับลูกสาว2ขวบพอจะหอบร่างออกมาจากรถไหว7คนนี้ไปเที่ยวสงกรานต์ในตัวเมืองลำปางกำลังจะกลับบ้านอยู่ที่ตำบลพิชัยอำเภอเมือง ก่อนถึงปากทางเข้าหมู่บ้านเหลืออีกแค่3โล รถเสียหลักหมุนแล้วคว่ำตกข้างทางอย่างที่บอกคนขับรถกับลูกสาวพอจะหอบร่างตัวเองตะเกียกตะกายออกมาจากรถได้แต่ญาติผู้ใหญ่ที่เหลือ
ค่ะ
ติดอยู่ในรถต้องขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยน่าจะมาจากฝนตกหนักถนนลื่นเอารถไม่อยู่พอมันเหินแค่นั้นนะคุณผู้ชมมันหมุนเลยแล้วมันก็คว่ำ เอามาดูเรื่องของจำนวนอุบัติเหตุกันหน่อยไหมเห็นทางเช้านี้ที่หมอชิดก็พูดถึงแล้ว
ค่ะ
อีกสักครั้งหนึ่งจะได้มาป้องปรามมาเตือนกันหน่อยหลายคนบอกนำเสนอทำไมอ่ะมันมีแต่เรื่องไม่ดีก็เรื่องไม่ดีก็ต้องนำเสนอนะคุณผู้ชมเพราะถ้าไม่นำเสนอก็ขับรถกันไปเต็มที่เหยียบเต็มพิกัดเลยไม่มีอุทาหรณ์ไม่เชื่ออะไรกันเลย นี่นะครับไม่ได้สถิติมีไว้ทำลายเหมือนทำคลื่นมนุษย์นะ อันนี้ต้องช่วยกันทำให้มันเป็นศูนย์สิอุบัติเหตุเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย2วัน460ครั้ง
ค่ะ
เจ็บ 458 ตายเกินครึ่งร้อยแล้วนะครับจะ 60 คนแล้วนะ มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม เกิดอุบัติเหตุสูงสุดแล้วกลายเป็นว่าจังหวัดที่เสียชีวิตสูงสุดตอนนี้มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครวันก่อน 5อีกวัน4บวกเข้ามาตอนนี้
ค่ะ
โอ้โห9คนแล้วนะ
ค่ะ
ตายอะไรกทมกันเยอะนะปกติจะเป็นออกต่างจังหวัดกันเยอะหรือว่าปีนี้คนอยู่กทมเยอะก็ไม่รู้
ค่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกอยู่ที่ว่าพื้นที่ไหนประมาทหน่อยก็ตามนั้นนะครับ
นะ เพิ่มความระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ